เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม pubgmobile นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นในโหมด Jujutsu Kaisen หรือมหาเวทผนึกมารนั่นเองนะครับ ที่สำคัญเรามีภารกิจนะครับ ไปดูที่ซีซั่นนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ cycle การผจญภัยนะครับ จากนั้นดูความทรงจำ cycle นะครับ นี่ก็คือภารกิจนะครับ ในการรวบรวมนิ้วมือ Sukuna นะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ เขาเรียกว่าฉายาฉายานะครับ มาดูกันครับ นิ้วที่หนึ่งอ่า นิ้วที่หนึ่งอันนี้ อยู่ที่ไพซันนะครับ อยู่ที่ดาดฟ้า โอเค อันนี้ง่ายหน่อยสำหรับนิ้วที่สองนะครับ อยู่ที่โรงเรียน ถ้าฉันว่ายน้ำได้ก็คงจะดี อ่า อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นสระว่ายน้ำนะครับ ส่วนนิ้วที่สาม Military Base ในเงามืดของวัตถุโลหะขนาดใหญ่ น่าจะเป็นเสาอะไรสักอย่าง โอเค นิ้วที่สี่โพชิงกิ จุดเลี้ยวของอุโมงค์ใต้ดิน อ่า โอเค เราต้องไปดูแถวอุโมงค์ใต้ดินนะครับ Sukuna ห้า ใต้กำแพงที่สูงที่สุด เอ่อ รู้สึกรูนมันจะเป็นซากปรักหักพังใช่ไหม หรือว่าเป็น เรียกว่าไงอะ โบราณสถาน อ่า อันนี้ง่ายหน่อย Hospital นะครับ นิ้วมือที่หก Sukuna อยู่ที่ โห บนป้ายของโรงพยาบาลเลยนะครับ หน้าทางเข้าชั้นสอง โอเค นิ้วที่เจ็ด ยาสนายาอยู่ที่โบสถ์นะครับ สำหรับนิ้วที่แปด อยู่ที่โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ นิ้วที่เก้า อยู่ที่ควาลี่อ่ะ อันนี้ นิ้วที่สิบ shooting range สนามซ้อมยิงปืนนะครับ โอเค ทั้งหมดมันจะมีอยู่ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ก็จะมีทั้งใน Erangel แล้วก็ Livik อย่างละสิบนิ้ว เดี๋ยวเราไปดู Erangel กันก่อนนะครับ ป้าย ดังดี เตรียมตัวครับ เตรียมตัว อยู่ตรงไหนเอ่ย โอเค เราเจอแล้วครับผม นี่ครับ อยู่ที่ไพซันครับ โอ้โห ได้ปืนครับ อ่า ได้นิ้วมือที่หนึ่งแล้วนะครับ โอเค เรารีบหารถแล้วก็ไปต่อครับ เฮ้ย ได้ตุ๊กตาด้วยครับ เก็บมาครับ ตุ๊กตาต้องสาบ เฮ้ย มันมาแล้ว ชนเลย เฮ้ย ชน เอื้อ โอเค ไปครับไป มันต้องเป็นอันที่ จากในภาพมันจะเป็นโรงไฟฟ้าที่มันเรียกว่าพังนะครับ น่าจะเป็นโรงนี้แหละ โอเคครับ มา เรามาตามหา นิ้วมือกันนะครับ อยู่ที่ไหนเอ่ย อ่า เจอแล้วครับผม อยู่นี่เองครับ อือหือ มีเสียงด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือมีไอเทมให้เราด้วยครับ โอ้ เกาะสาม เกาะสามมันก็ดีนะ ป้าย ยิ่งเลย โอเค มาครับมา ไปล่าผู้เล่นซะ เปิดเลยครับ นิ้วที่สาม ได้มาแล้ว เรียกเคิร์ดคอฟออกมาแล้วครับ หน้าที่สี่นะครับ เฮ้ย เสียงรถไล่ตาม อึ๊บ มาดิ โอ้โห ตายเลยครับ มีคนขับไล่ตามเรามา อยู่ไหนเอ่ย เจ้าตุ๊กตา อยู่นั่นเอง สาดกระสุนไป เออ โดนต่อย โดนต่อย ตายแน่เลย เออ หนีก่อน หนีก่อน โอ้โห มันดุ มันดุเว้ย มันดุเว้ย โอ้โห พุ่งชน เอาไปเลยครับ ร้อยนัด ใส่ลูกก่อน ใส่ลูกก่อน ใจเย็น เออ โดนโจมตี รอบนี้ไม่พลาดละ ตายซะเถอะ ได้ปืนส สกาครับไอ้ปืนปืนคา โอเคติดไปลำกล้องคูณแปดครับ ฮิวตัวเองซะหน่อย นี่นั่นเองนะครับอยู่ที่ยาสนายา เปิดเลยครับ เฮ้ยเสียงคนเสียงคนเสียงคน เสียงคนว่ะเสียงคน หลบก่อนหลบก่อน อาจจะมีคนมาเก็บนิ้ว Sukuna ครับ มีตุ๊กตาต้องสาบด้วย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน นั่นไง มันน่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามอะ ไปไปตุ๊กตา อย่าตามเรามานะ ปาไปเลยตุ๊กตาต้องสาบ โอเค เหลือสองคนแล้วนะ น่าอยู่ข้างในนี้น่าอยู่ข้างในนี้ โอเคครับได้ที่หนึ่งสุดยอด อีอี ขอบใจมากนะจ๊ะเจ้าตุ๊กตา ได้แต้มพลังวิญญาณเท่าไหร่ ได้ห้าสิบแต้มเนี่ย โอเคครับ จะอยู่ใต้นี้เปล่า เราเดินหาก่อน โอเคครับ เดินหาก่อน อ่า เจอแล้วครับ โอเค เราเจอแล้วนะครับ ได้ปืนอะไรเอ่ย โอ้ ได้ เอ็ม สิบหก ครับ ป้าย เฮ้ย เสียงศัตรู อ่า ยิงบอทไป เจอไหม อ่า เจอแล้วครับ เปิดครับ โอเค เราเจอนิ้ว Sukuna ที่เก้าแล้วครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงควารี่ ดูเหมือนเราจะอยู่ในกลางดงข้าศึกนะครับ เฮ้ย โอ้โห ชน โอ้โห โอ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้โห จะตาย จะตายเอา โอ้โห เปียเปียเปียเลยครับ หลบครับหลบ โอ้ย โดนยิง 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 เราคงไม่รอดในคลิปนี้แล้ว หลบก่อน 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 เออ ตายครับ โอเค ได้มาสองจุดแล้วครับ เดี๋ยวเล่นต่ออีกตาหนึ่ง หน้าโรงพยาบาลเลยครับ หน้าโรงพยาบาลเลย โอเคครับ ถึงแล้ว นี่ไงเจอแล้ว อุ๊ย ล่วง สวยแล้วไง เปิดครับ รีบเปิดแล้วไปอย่างไว โอเค ได้หมวกสามกับ เอ็ม โฟร์ ครับ นี่ไงเราเจอแล้วครับ นิ้วของ Sukuna อยู่ตรงนี้ครับ Shooting Range เปิดครับ ได้อะไรเอ่ย อย่าเพิ่งมีคนมาตอนนี้นะ ได้เกาะสองครับ แล้วก็ sniper เอ็ม สองสี่ โอเค เก็บมาสักหน่อยแล้วกัน ไปครับ ไปต่อ เฮ้ย ใครเอ่ย เรียบร้อยครับ มันไม่ได้ยิงเรานะ น่ายิงคนอื่น โอ้ย หลบหลบ อ๋อ บอทด้วยกันนี่หว่า นู้นนะครับ นี่ครับ โอเค เราก็วิ่งขึ้นไป นี่เราเจอแล้ว ยังไม่มีใครเปิดกล่องด้วยครับ ไปเปิดครับ โอ้ ได้ปืนคา อุ้ย เจอแล้วครับ ตรงนี้มีเสียงพลังวิญญาณ อันแก่งกล้า นี่ไงเจอแล้ว อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดมาเลย นิ้ว Sukuna ที่สิบครับ ได้เกาะสามด้วย สุดยอดเลยครับ โอเค เราฮิวตัวเองก่อน เฮ้ย โดนยิง โดนยิง ตายแล้ว ตายแล้ว โดนยิง โดนยิง นั่นไง นั่นไง ไปแล้ว ไม่สู้จ้า ตุ๊กตา ตุ๊กตาโหดเกิน เฮ้ย หลบก่อน หลบก่อน มันมีคนอีกนี่หว่า เสียง เรียบร้อย อ๋อ พอดีเลย ระเบิดควันครับ จำเป็นมาก มีเสียงคน มีเสียงคน เรียบร้อย โอ้โห ลำกล้องได้ มาถึงก็ได้เลยครับ เฮ้ย เจอเจอแล้ว เจอแล้ว คน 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 ตั้งเป็นหนึ่งนัดครับ อุ้ย โดนด้วย เข้าหัวเต็มๆครับ เฮ้ย จุดนู้น จุดนู้น เจอแล้ว เจอแล้ว อือหือ ตายครับ โอ้โห ที่หนึ่งครับผม เย้ มาดูผลการลบกัน ได้แพลตินัม สี่สิบห้า แต้มครับ อย่างเยอะเลยอ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอ